สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ลอยกระทงปี 66 นี้นะครับ ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาลอยกระทงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่แม่น้ำปิงนะครับ ดูบรรยากาศครับ ที่นี่ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นสวยงามครับ ขอเชิญนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ผม เชิญมาเที่ยวได้นะครับ ผม กิจกรรมที่เชียงใหม่ก็ จัดกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ผม ลำน้ำสะอาดนะครับ ทางเทศบาลก็ ดำเนินการ ถางหญ้าบริเวณ ริมแม่น้ำเรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายในการ มาลอยกระทงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับผมยังไงก็เรียนเชิญ FC นะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่กันเยอะๆนะครับ ผม อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับ บรรยากาศดีครับผม ครับผมเรียนเชิญนะครับ